ชาวราศีมีนบางคนนะคะ เวลาที่บอกคนอื่นไปว่ามีแฟนแล้วอ่ะ คนมักจะไม่เชื่อ อันนี้อาจารย์เคยเห็นมาเลยนะคะ ตัวอาจารย์เองก็เป็นคนราศีมีน แต่ว่าประสบการณ์ที่อาจารย์เล่าอ่ะ มันเป็นราศีมีนอีกคนหนึ่งทำให้อาจารย์รู้ว่าเป็นกันหลายคนนะคะ คือมีเพื่อนคนหนึ่งของอาจารย์อ่ะ เขาไม่ชอบเพื่อนที่ทำงานเขาคนหนึ่ง เพื่อนเพื่อนที่ทำงานเขาคนนั้นเป็นคนราศีมีน เขาบอกว่าเกิดสามสิบเอ็ดมีนานะคะ แล้วเขาบอกว่าไอ้เพื่อนที่ทำงานคนนี้ชอบมาอวดว่ามีแฟน แต่ว่าไม่มีใครเชื่อเลยว่ามี แล้วก็ชอบมาเล่าเรื่องแฟนอย่างง้นแฟนอย่างนี้ แต่ก็ไม่เคยพาแฟนมาให้เจอเลยนะคะ ไม่ได้เห็นรูปแฟนด้วยค่ะ เขาเขาไม่เชื่อเขาคิดว่ามันมโนแล้วก็โกหก เขาก็มานินทามากมายเลย เพราะเขาไม่ชอบคนราศีมีนคนนั้นนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ฟังฟังไป แต่อาจารย์ก็คิดในใจว่าอาจจะมีนะ เพราะว่าตัวอาจารย์เองก็เป็นเหมือนกัน อาจารย์ตอนที่อาจารย์เรียนปริญญาตรี อาจารย์เล่าว่ามีแฟนตอนอยู่ม สี่อ่ะ เพื่อนที่ปริญญาตรีมันก็ไม่เชื่อว่าอาจารย์มีแฟนแล้ว เคยมีแฟนตอนอยู่ม สี่ มันก็ไม่เชื่อ มันก็นึกว่ามโนเหมือนกันค่ะ ทีเนี้ยต่อมานะคะ เพื่อนร่วมงานคนนั้นของเพื่อนอาจารย์อ่ะที่เกิดสามสิบเอ็ดมีนา เขาแต่งงานตอนอายุสามสิบสอง แล้วไอ้เพื่อนร่วมงานคนนั้นอ่ะก็เอาการ์ดเชิญมาให้เพื่อนอาจารย์ แล้วเพื่อนอาจารย์ก็มาเล่าให้ฟังว่ามันแต่งงาน อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ที่เธอไปว่าเขาแบบว่า เออมโนโกหกอะไรทั้งหมดก็ไม่จริง แล้วไอ้เพื่อนเพื่อนของอาจารย์คนนั้นมันก็โกรธอาจารย์ค่ะ แล้วตอนนี้เลิกคบกันไปแล้วค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ อาจารย์ก็ได้เข้าเว็บพยากรณ์ ดอท คอม นะ ก็มีผู้หญิงราศีมีนคนหนึ่งอะค่ะ เปิดวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเขาก็มาดูดวงนะ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีแฟนเป็นคนที่เป็นแขกอะค่ะ เป็นแขกต่างชาติอยู่ที่ไหนจำไม่ได้แล้ว แต่ไม่มีใครเชื่อเลย คิดว่าเขามโนหมดเลยค่ะ เนี่ยวันนี้อาจารย์ก็นึกได้ แล้วเมื่อวานน่ะอาจารย์ดูดวงอยู่ดีก็ ลูกค้าก็หาว่าอาจารย์ไม่มีแฟน บอกว่าจะส่งธูปเสน่ห์มาให้ อาจารย์บอกว่าอาจารย์เคยบอกกี่รอบแล้วไม่รู้ว่ามีแฟน เขาก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย ทีนี้อาจารย์เอามาประมวลประมวลหลายๆเหตุการณ์ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้รู้รู้กันเลยนะคะว่าราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่เวลาบอกใครไปว่ามีแฟนน่ะ คนจะไม่ค่อยเชื่อ อาจจะเป็นเพราะเราหน้าตาไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรหน้าตาไม่ดีบางคนก็มีแฟน แต่ว่าหรือหน้าเราบึ้งบึ้งหรือเราดูท่าทางไม่มีเสน่ห์หรือว่าดูท่าทางไม่เหมาะกับการที่จะมีคู่หรือเปล่า เพราะว่าราศีมีนเนี่ยเป็นราศีของธรรมะของศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนก็จะนึกว่ามโน แต่ว่าจะบอกว่าหลายคนมีแฟนแล้วนะราศีมีนเนี่ยแต่งงานก็หลายคนมีคู่อะค่ะ ถ้าไปดูกันสืบกันมาจริงๆนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้แสดงตัวเอาคู่ออกมาชัดเจนออกให้ทุกคนเห็นนะคนก็จะนึกว่าไม่มี ใครเป็นอย่างนี้มั่งชาวราศีมีนที่ติดตามช่องอาจารย์มาลองคอมเมนต์ดูได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ